สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเรา
แห่มา
แฮมา
ดู
ดู
สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาดูเพลงประกอบภาพยนตร์เนาะ โฟร์คิง นะคะ ตัวล่าสุดนะคะ เป็นเพลงที่ชื่อว่าร้องไปกับฟ้านะคะอ่าเป็นเพลงของคุณแหลมสมพล featuring ด้วย DGerrard
จริงๆอ่ะเพลงนี้ฉันน่ะได้ได้ฟังในในหนังแล้วเหมือนกันแต่แบบมันจะเป็นท่อนหลังๆเลยอะไรเงี้ย
Okay.
อืม
เดี๋ยว
ช่วง
อืม
จะมาดู
ใกล้ๆจบนะ
จะจบจะจบเลยอะไรอย่างนี้แต่
Okay.
อ่า
spoil ว่าท่อนแรปของบิ๊กอ่ะ
มี
เออ
อะไรติดฟันอะไรติดฟัน
<laughs> แซบแซบแซบสุด
อ๋อ
ผิดฟัน
เข็ดฟัน
ฉันชอบความบิ๊กดีจลาดที่แบบว่าเวลาเป็นนักร้องเขาดูเป็นนักร้องที่แบบว่าบ้องแบ๊วอ่ะ <laughs> เวลาการแต่งตัวเขาอะไร
อ๋อเหรอ
อืมเหรอ
อย่างเงี้ยแบบเหมือนแบบ
เออเขาแฟชั่นอะ
อ๋อ
เออแต่ว่าพอไปดูในเรื่องอ่ะคือเหมือนกับว่าด้วยความที่บทบาทของเออมันคือคนละคนอ่ะมันคือเข้าถึงเขาเข้าถึงมากอันนี้คือดูตอนภาคแรกอ่ะ
คนละคน อืม ป่ะทางนั้นพร้อมกันไหม
เพิ่มค่ะ
ร้องไปกับฟ้า อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อ๋อเขาเขาเขาไม่ได้เอามาจากในหนังนะ
เลือดเลยหยดลงมา
เขาแสดงใหม่อะ
อืมอืม เออ
เพลงนี้เขาไม่ได้เอามาทำใหม่ใช่ปะ
โอ้ไม่แน่ใจอ่ะ เพราะว่าในเรื่องอ่ะมันเป็นปีแบบปีเก่าๆอ่ะเนาะไม่ใช่ปีปัจจุบันเนาะ
เออ
เนี่ยแล้วดนตรีก็จัง
เออเป็นปีแบบ
แบบนู้นอ่ะเนาะเพลงสมัยก่อน
บทชีวิต
feel เก่าๆเนาะ
ขีดทางให้ฉั
ใช่
อืม
นเดิน
เออ
ในเมืองที่แสนกว้างใหญ่บทของฉันขาดคนที่เข้าใจ ฉันตายก็ไร้คำลา
เย็ดเท
อุ้ย
่
ดวงตะวันทักทาแสงวันใหม่ หลายคนคงเดินไปตามความฝัน
นี่แหละ
เพลงโคตรแบบ
แต่มองเข้ามาในชีวิตของฉันแต่ละวัน ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดไปไกล ฟ้าร้องคำรา
นี่หรือว่าเพลง
เรื่องฝนตกเป็นเลือด
เพราะเสียใจ
เออ
ฟ้าร้องทำไม ใครจะรู้ ฟ้าร้องทำไม
อืม
อุ้ยแดงฉ่ำ
เสื้อสีชมพูเลยอ่ะ
วันที่ฉันหมดแรงให้หายใจ ในคืนที่ไร้ พระจันทร์ ภาพในฝันคือฉันที่เดียวดายฉันตา ก็ไร้ ราคา ดวงตะวันโบกมือลาฟ้าไป หลายคนคงมีใครในความฝัน แต่มองเข้ามาในชีวิตของฉัน
อุ้ยทำไมอ่ะ
แต่ละวั
ส่วนรวมส่วนรวม
น ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดถึงใคร ฟ้าร้องคำรามเพราะเสียใจ
ไม่หรือว่า มันเป็นเพลงเก่า
ฟ้า
แล้วเขามาร้องใหม่ปะ
ร้องทำไม
ก็เป็นไปได้นะ
ใครจะ
ไม่แน่
รู้
เออแต่
เออ
ฟ้า
ดนตรีประมาณนี้เหมือนกันเนาะ
ร้องออกไป จะร้องไปกับ
Yeah
นี่
ฟ้า
นะ
ไง
ชีวิตต้องดิ้นรนมันท้องฟ้ามันเล่นกลหากกูมีเวทมนต์กู
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
ก็อยากหลุดพ้นจากวังวนวัฏจักรคนจนมากับภาระอันหนักอึ้งต้องเป็นปฏิปักษ์กับ
อ๋อเขาแสดงเหมือนกันใช่ไหม
เขาแสดง
ตัวตนจนต้องทนกันหนักขึ้นแล้วใครจะรู้กูอยากร้องไห้กูเจ็บเจนตายแต่ว่ามันไม่ง่ายที่ต้องทำเหมือนว่ากูไม่เคยพ่ายชีวิตนี้นะมันไม่ง่ายหากว่าชาติหน้ามีจริงกูไม่อยากขายยาหรือทำตัวมักง่ายหากว่าชาติหน้ามีจริงขอให้กูมีเพื่อนที่เข้าใจกูได้ขอให้มึงเลิกตีทำกฎโชคร้ายกูไม่ได้เลิกดีเรามาร้องกับฟ้าเรามาร้องกับฟ้าเว้ยถึงชีวิตนี้แม่งจะเหนื่อยล้าเรามาร้องกับฟ้าดิเพราะในวันที่เมฆและฝนซาเรามาร้องกับฟ้า
โอ้ย
ถึงแม้ว่ามันจะช้าอย่ารอให้โชคชะตาถ้าเป็นตัวมึงหมดคุณค่าสายรุ้งรออยู่ตรงหน้าสายรุ้งรออยู่ตรงหน้าอยู่ต่อเพื่อกูด้วยนะเพื่อน
ฟ้าร้องคำรามเพราะเสียใจ ฟ้าร้องทำไม ใครจะ
เขาจะ
รู้ ฟ้าร้องออกไป จะร้องไปกับฟ้า ฟ้าร้องคำรามเพราะเสียใจ ฟ้าร้องทำไม ใครจะรู้ ฟ้าร้องออกไป จะร้องไปกับฟ้า
เสื้อชมพูไปเลย
เทคนิคการย้อมสีเสื้อ
จริง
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 รู้สึกมีกลิ่นแฮบูบอยไงไม่รู้
<laughs>
<laughs>
ไม่เขาอาจจะใส่เสื้อสีชมพูเลยก็ได้
จริงเป็นเขาอยู่กนกไงเป็นแบบสีประจำโรงเรียน
เออแล้วก็เปียก
อ๋อเหรอ
ไม่ไม่แซวแซวไม่ใช่ไม่ใช่
สีชมพูเหรอ พูดโอ้โหกูตกใจเลยนะ
<laughs>
จะบอกว่าไปไปฟังท่อนน่ะที่ดีเจอราร์ดเนาะเออพี่แบบดีมากถ้าพี่ไปฟังดีดีทีเนี่ยเขาพูดว่าเขาไม่มีทางแล้วอะมันก็เลยต้องทางนี้
บิ๊กร้อง ไม่มีไม่มีทางเลือก
อืม
จริง
ใช่ไหม
อืมอืม
ถ้าพี่ฟังเมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเกิดใหม่ได้กูก็ไม่อยากขายยากูไม่อยากขายอะไรอย่างนี้นะบางคนเขาบอกเขาไม่มีทางเลือกเขาก็ต้องเลือกทางนี้อะไรเงี้ยแต่ตามจริงสมมติคุณเลือกทางนี้คุณก็ต้องยอมรับให้ได้เนาะมันก็มีอ่ะมันผิดกฎหมายอ่ะมันก็ต้องยอมรับความเสี่ยงไปอีกอันนึงอ่ะ
ก็ไม่ทำอืม ก็ต้องยอมรับความจริงถ้าเลือกทางนี้แล้วไปเห็นในทวิตเตอร์ที่เขา
ใช่ใช่
พูดถึงหนังเรื่องโฟกิงภาคสองอ่ะก็คือเขาพูดถึงญาตินี่แหละที่ที่บิ๊กดีเจลาดเขาแสดงอ่ะเขาแสดงเป็นเด็กบ้านอ่ะเป็นคนที่แบบเกเรแบบขายยาอะไรเงี้ยก็คือเขาชอบมีปัญหากับพวกเด็กช่างอะเนาะเบื้องหลังของเขาอ่ะเวลาเขากลับบ้านเขาจะแบบอาจจะกลายเป็นหนูก็ได้อะไรเงี้ยอาจจะแทนตัวเองว่าหนูกับคนที่
อืม
ใช่ใช่
บ้านเอออาจจะเป็นคนน่ารักแล้วก็มีคนมาคอม
อืม
อืม
เมนต์ว่าเอออันนี้ก็อาจจะเป็นที่มาของคำว่าลูกฉันเป็นคนดีก็ได้
ถ้าไปดูหนังเรื่องนี้เขาก็จะสอนนะว่าแบบต่อให้มึงรักมากขนาดไหนอะแต่สิ่งที่มึง
Okay.
อืม
เลือกเดินทางนี้มันมันไม่ถูกอะเออมันจะมีผลลัพธ์
ก็ผิดอยู่ดี อืม
อืม
ตามมาคือฉันดูเนาะคือเขาไปรายการต่างๆนะไป
อืมอืม
อืม
แบบเหมือนเขาไปโปรโมทอะไรเงี้ยเนาะแล้วเหมือนมีคนก็ถามว่าแบบเออมันจะเป็นการที่แบบเด็กเด็กเอาตามหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยคือถ้าเด็กแม่งดูตั้งแต่แรกจนจบนะกูว่าอีเด็กไม่เอาตามเขามีด้านที่ต่อยตีฟันแทงใช่ไหมแล้วมันจะมีผลลัพธ์ด้วยอะ
ดูดูเป็นข้อคิด
ดูให้เป็นเยี่ยงแล้วจะเออ
จริง
ดูเป็น
จะเอาอย่าง
เออ
ข้อคิด
หรือจะไม่เอาอย่างก็ก็ค่อยตัดสินใจเอาแต่ว่าทุกการกระทำมันก็มีบทสรุปของมันอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ ผล
Okay.
อืม
ต้อง
ยังไงนะคะ ก็ไปติดตามนะคะ เพลงร้องไปกับฟ้าเนาะของแหลมสมพล featuring ด้วย ดี GerrArd นะคะ ยังไงก็ไปดูกันได้เลยค่ะ
อ่ะ
รวมถึงหนัง โฟร์คิง
ภาค
สอง
ด้วยเนาะ
สอง
สอง
เออ
มีคนถาม
ทุกโรงภาพยนตร์
ถ้าไม่เคยดูหนึ่งคิงมาก่อนดูได้ไหมคะ
ดูได้ไหมคะ
ได้ปะ
ได้ไหมคิด
น่าจะดู
มึงมันโฟ
ว่าได้ไหม
ได้ปะ
คิงมันชื่อโฟคิง
งั้นถามคำถามใหม่ ถ้าไม่ดูภาคหนึ่งมาสามารถดูภาคสองรู้เรื่องไหมคะ
ดูได้
โอเค
ดูได้แต่ว่าบางบางอันจะแบบเอ๊ะใครอะไรเงี้ยจะบอกว่าคือภาคหนึ่งมันจะเป็น
อ่าโอเค
อิน
ชนกับ
อินกับชน
อินกับชนอันที่สองมันจะเป็นแบบบูกับเออกนก
ปูกับกนก นี่ก็คือเป็นแฟนคลับอีดอกเอ้ยวางสปาร์ต้าลงถ้าไม่อยากแดกบาริต้ากูเดินเล่นตังตัวกูยิงแบบพลิกแจ็คโทเลย
กู
<laughs> ชอบชอบเพียงชอบ
ชอบมาก
อ่ะเนาะก็อย่าลืมไปติดตามเนาะทั้งหนังแล้วก็ทำเพลงแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเรากันด้วยมีทุกอย่าง
ตลก
โฟ
โฟ
ครบรส
เหมือนกันนะ
เฟอร์เกิล
โอ้เหมือนกัน
โฟร์แกโฟร์เกิลส์
โฟควีนโฟเลดี้
ไม่ โฟร์ โฟร์ควีนส์
อ่าอูอีอาอูอาอืมอืมอ่า
โฟแมมอีดอกเราโฟแมม
โอ้
อ้าวโฟแมมแจ็คแจ็คแมม
โฟอันตี้
แบ็กแมมจริง
จริง
นะอย่าลืมด้วยมีทั้ง
กอด
YouTube TikTok Facebook และ X
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งในใจพวกเราด้วยนะคะ
คลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปดูแห่ไปเมาส์แห่ไปกินแห่ไปเล่าอะไรกันนะคะก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เก่งไม่ใช่เหรอ
ปัง